มันแย่งผัวกูมาหมดแล้ว
ถ้าพี่เพชรรักพี่เจเน็ตจูบกันให้ดูเลย
เพราะว่ากูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
แต่
ก็เลยโยนให้มึงไง
ดาวโซเชียลแคมเราหนึ่งดี
เลอร์เป็นหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้
ตำนานไอบาสเกตกับคุณวิลเลียม
ไอ้บักเก็ตเย่จำได้จำได้
ไอ้บักเก็ตใช่
คืออะไรอ่ะ
อยู่ที่บ้าน
ที่เอาน้ำแข็งราดไงอยากตะแหลแต่ก่อนติดตามชีวิตเวอร์
น้ำแข็งไงแล้วก็เทรา ไอ้บักเก็ต
แล้วทำไมกูดูสวยวะ
ก็มึงสวยเกิน
ยังไงก็รักพี่เพชรขอบคุณคุณเฉลิมชัยค่ะ อ่ะยกอีก มอมลาอีจ็อบสิ
เชียร์ค่ะ
แม่อย่ามอง
เมาให้มันรวยมันต่ำตัวต่ำๆอ่ะ วิลเลียมรักแม่ที่สุดจริงเหรออามถ้ามันรักแม่แล้วจะไปเอาลูกๆแม่ทำไมเนี่ย
หนูไม่เคยเลย
ตะแหลกูไม่เชื่ออีจ๊อบกูไม่เชื่อว่าอีจ๊อบไม่เคยได้กับวิลเลียมไม่เคยตอแหล
อาร์ต
อาร์ตอีจ๊อบเคยได้กับวิลเลียมไหม
พี่อาร์ตพูด
ตอแหล
ไม่เคยนะยายอาร์ตเนาะ
ตำนานร้านหนึ่งอร่อยดีคือ
ก็ร้านพี่กุ้งไงอาหารไทย
หนึ่งอร่อยดีผัวเก่าไงพี่กุ้ง
อ๋อ
สามีเก่านางหนึ่งอร่อยดี
อ๋อ
แต่ก็หล่อมากตอนนี้
ตอนนี้
ไม่เคยเจอนางเลยอ่ะ
อ้วนมาก
นางตัวใหญ่มาก
แม่ย
นางไปเจอไอหนึ่งหรือเปล่า
กก่อน
นางอวบแบบว่าปล่อยตัวเยอะมาก
นั่นแหละนางนั่นแหละนั่นแหละแม่นางอ้วนนางอ้วนมาตลอด
แต่อาหารร้านนี้อร่อยอร่อยเหมือนเดิมนะคะหนึ่งอร่อยดีแต่ก็ต้องใจเย็นหน่อยเนาะเพราะว่า
บะหมี่อร่อยมากบะหมี่
เดี๋ยวนี้นางเปลี่ยนมาขาย
ขอไอพีดออมไม้ต่อสักบท
ใช้หัวใจทำงาน
เดี๋ยวนี้นางเปลี่ยนมาขายนั้นแล้วอย่างเดียวไม่ได้ขายอาหารตามสั่งแล้ว
หนึ่ง เพิ่ง
ไข่บะหมี่
ข้าวทาริยากิอะไรสักอย่างอ่ะ
ขอไอพีด
ไก่ทาริยากิของนาง
แม่บะหมี่ร้านขายด้วยเนี่ย
โอไม้ตอดก่อน
และพี่ยอดก็คือรักเดียวของแม่
ไอพริกออยไม่เติร์ด
โอ๊ยสามแก้วทำไมมันเมาจังวะ
พี่ยอดไม่ใช้ค่ะต้องเจอคุณพรหมพิชัย
คุณวิลเลียมไปไหนแล้วคุณวิลเลียมแต่งงานกับกระเทยอยู่ที่จังหวัด
อุดรธานีค่ะ
อุดรธานีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามละ200คืออะไร ก๋วยเตี๋ยวชามละ200
ชามละ 200 ก็อยู่ในคลิป
ก๋วยเตี๋ยวแม่พี่เพชร
Socialcam ไงที่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวของแม่ไงชามละ200
ก็คือแม่เราจะจ่ายจานเราเท่าไหร่ก็ได้ความหมายของพี่เพชรอะแต่คนเอาไปเมานี่อีจอบรับแขกแล้ว
เออฮัลโหลเสียงสองแม่ พี่เพชรเป็นเพชรยังครับ
ยังค่ะพี่เจเน็ตเพียวๆหน่อยสักแมทใช่ไหมบอม
บอมไหน
คุณบอมไง
อ๋อคุณบอกสวัสดีค่ะ
เลิศ แม่ให้เยอะมาก
ที่เก่านั่นไม่ใช่
เยอะแล้วแตก
แต่เวลาแม่กินหลานนิดเดียว
อะไรนะ ที่เก่านั่นไม่ใช่อะไรนะมันน้อย
คุณบอมค่ะเชียดค่ะ อุ้ยแรงมาก พี่เบียร์มาไหมแม่ ขึ้นมากรุงเทพเราจะไปกินอะไรกันดีหลังจากแม่โดนรวบที่สอนอ
ตำนานเอาอีมีน
เอาอีมีมาคนเดียว
เมาคนเดียวไม่มีการลุมกลับมาอีกแล้ว
สี่แยกไฟแดง
ทำไมกูมีตำนานเยอะจังเลยวะ กลับกี่โมงคะถามทำไมคะ คุณคือใครคะคุณพรีเมอร์เกร you ask for what นะพี่บอมบอกว่าพี่เจเน็ตเจ๋งมาก
But she want to know about you. What time you go back?
ใช่ แม่น่าลงมิสฟ้าบุญเลิศ
อือฮึ
ถ้าของไปอันตันพี่เพชรไม่ลงนะเพราะว่าคุณไป
พี่เพชรชอบนินทาพี่เจเน็ตลับหลัง
ไม่จริง
เป็นเรื่องปกติเมามอยการขายงาน
ใครเขียนใครพิมพ์
กูรูนางงามแคทเธอรีน
พี่กุ้งร้านหนึ่งอร่อยดีคุณวิลเลียมคุณนิวคุณลูก้าพี่ยอดคุณผัวเยอะเวอร์ พี่ไปจำได้ทุกคนเลยอ่ะคุณแดเนียลด้วยเยอรมันหนุ่มๆมาก
เยอะเกิน พี่ไปไหนพี่ไปครูเหรอ
โอ้
อ๋อพี่ไปครู ไม่ชื่อมันเหมือนกันไง พี่ไปครูกับพี่ไปวรุธรอะไรอย่างเงี้ย ชื่อเหมือนกันไหม
พี่เพชรโกหกว่าขึ้นสอนอทำไมไม่ได้โกหกใครนะคะพี่เพชรไปสอนอจริงค่ะ
วันนี้เจอคุณพี่มาดามพันนี่นะคะนางตัวจริงสวยมากค่ะ
ใช่
ผิวเขาละเอียดมากเลยค่ะวันนี้เขามาถ่ายงานที่บุรีรัมย์ค่ะที่ร้านลูกชิ้น แล้วเขาก็ไปถ่ายงานต่ออะไรเงี้ยเขาสวยมาก แล้วก็น้องขวัญฟ้าก็โอเคมากเลยค่ะ
ไม่พี่เพชรไม่ได้ด่าคุณไบอันตันเพียงแต่ว่าพี่เพชรมั่นใจไม่ถึงคุณไบอันตันเพราะฉะนั้นเคมีพี่เพชรไม่ถึงคุณไบอันตันแน่นอนเพราะตัวจริงพี่เพชรไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นไง
อืม
แต่คุณไบอันตันคือเขามั่นใจทั้งตัวจริงและในการในโซเชียลแต่พี่เพชรมั่นใจแค่ใน